ถือว่าของเขาแรงจริงๆนะครับถ้าวัดจากกระแสที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้ครับ และถ้าวัดกันในเชิงการสร้างสรรค์งานสยองขวัญเนี่ยผมให้หนังเรื่องนี้ติด top list หนังไทยในปีนี้เลยด้วยซ้ำครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับและนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับหนังเรื่องของแขกครับ
นี่ออกมาได้ไงจงออกไปจากร่างนี้เดี๋ยวนี้
ครับก่อนที่จะเข้าสู่การรีวิวนะครับผมอยากจะชมนะฮะตั้งแต่ชื่อเรื่องเพราะผมรู้สึกว่าชื่อของแขกเนี่ยมันดูตรงตัวนะครับว่าจะสื่อถึงเรื่องอะไรเพราะว่าคนไทยเนี่ยครับเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยอยู่แล้วกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องมนต์ดำไสยศาสตร์อะไรอย่างนี้อย่างที่เราเคยได้ยินคุ้นหูคุ้นชินกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของเขมรที่เขาบอกว่ามันแรงมันน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแต่ การที่หนังเรื่องนี้ครับตั้งชื่อฉีกไปเลยว่าของแขกนะครับนั่นก็คือประตูบานใหม่ที่จะพาเราอะฮะอยากรู้อะอยากเหมือนอยากรู้อยากลองอยากไปสัมผัสมันเหลือเกินว่าแบบ เขาว่ามีอย่างเงี้ยเขาว่ามันเป็นของแขกเนี่ยของเปลี่ยนจากย้ายสายจากภาคอีสานลงมาภาคใต้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะน่ากลัวไหมหรือว่ามันจะเป็นพิธีกรรมลี้ลับอะไรยังไงถือว่าตั้งชื่อได้เรียกแขกนะครับแล้วก็สำเร็จด้วยเพราะว่าคนไทยเนี่ยฮะเขาขาดเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับว่าเรื่องราวลี้ลับพวกนี้ยังขายดีอยู่เสมอไม่ว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับไม่เชื่อนะฮะลองไปวัดได้จากยอดวิวของช่อง The Ghost Radio เกือบทุกคลิปเลยนะฮะข้อได้เปรียบของหนังเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปครับมันคือประตูบานใหม่ที่จะพาเราก้าวไปสู่นอกจากเรื่องราวลี้ลับคาถาอาคมแล้วเนี่ยครับยังพาเราเปิดประตูไปสัมผัสถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะครับเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมนี่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบในทางเดียวกันครับเพราะว่า เราจะรู้สึกว่าโดนตัดขาดจากโลกนี้เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าอย่างภาคเหนือภาคอีสานเรายังพอสัมผัสได้พอฟังได้พออะไรได้พอยังมีสื่อที่มันแมสบ้างแต่ภาคใต้นี่คนเขาจะไม่ค่อยนึกถึง ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ว่าเขาสภาพเขาเป็นอยู่เป็นยังไงใช้ชีวิตเป็นยังไงใช้ภาษาอย่างไรอะไรอย่างนี้ฮะซึ่งมันทำให้คนดูที่ไม่ได้คุ้นเคยกับภาคใต้ มากนักครับกว่าจะปรับตัวได้เนี่ยผมว่าก็เล่นใช้เวลาสักพักอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็ตรงนี้มันติดอยู่อย่างหนึ่งจริงๆครับที่มันรู้สึกขัดๆในเรื่องก็คือเรื่องภาษาที่ใช้ซึ่งถ้าจะใช้ภาษาท้องถิ่นเนี่ยผมอยากให้ใช้ภาษาท้องถิ่นไปเลยแล้วก็หรือว่าจะรัวใต้ก็รัวใต้ไปเลยแล้วก็วิ่งซับข้างล่างเอาเหมือนอย่างที่พวกไทยบ้านเขาทำนะครับที่ก็พูดภาษาอีสานกันไปเลยทั้งเรื่องแล้วก็ปล่อยให้ซับทำหน้าที่ไปมันจะรู้สึกเข้าถึงได้มากกว่าเพราะอย่างเรื่องนี้ครับตัวละครบางตัวเรามองหน้าอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่ามันคนใต้ชัดๆเลยแต่เขาก็ต้องพยายามพูดภาษากลาง ทั้งที่อยู่กับคนในบ้านทั้งที่พูดกับคนในครอบครัวเดียวกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าเขาพยายามที่จะ สื่อสารให้คนภาคกลางเข้าใจให้คนส่วนใหญ่เข้าใจนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าถ้าในกรณีอย่างเงี้ยถ้าพูดใต้ไปเลยพูดภาษาท้องถิ่นไปเลยแล้วขึ้นซับเอาผมว่ามันน่าจะ ดูไม่ค่อยขัดเท่านี้ครับมาถึงเรื่องราวของหนังครับหนังจะเล่าถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่มีเหตุจำเป็นแล้วก็จะต้องย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยย้ายภูมิลำเนามาอย่างที่ที่เขาไม่ค่อยจะคุ้นชินมากนะครับและเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่อะไรใหม่ๆวัฒนธรรมวิถีชีวิตใหม่ครับและลูกสาวตัวดีเนี่ยครับก็ดันไปหยิบอะไรสักอย่างในห้องใต้ดินแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตบานปลายขึ้นมา ใช่ครับนี่คือพล็อตที่โคตรจะอมตะคลาสสิกของหนังสยองขวัญโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปเราจะเห็นพล็อตที่เล่นอะไรแบบนี้เยอะมากแค่เปลี่ยนสถานการณ์จาก แถบยุโรปบ้าน ทรงโรมันยุคกลางอะไรประมาณนี้กลายเป็น แถบชายฝั่งทะเลใต้บ้านเราเท่านั้นเองฮะถ้าจะพูดถึงใน part ของการเล่าเรื่องครับเราก็ต้องพูดกันตามตรงนะฮะว่ายังเห็นแผลอยู่เยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นการ transition ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อย smooth นะฮะโดดไปโดดมากันตัดเล่าผ่าน sequence ต่างๆยังเชื่อมกันได้ไม่ค่อย smooth อะไรบางอย่างที่ยังรู้สึกว่ามันเป็นการเซต หลอกๆอยู่อะไรประมาณนั้นรวมถึง part การแสดงที่ ผมรู้สึกว่า dynamic ไม่ค่อยเท่ากันมันทำให้รับส่งกันไม่ลื่นไหลไม่บางคนเล่น บางคนก็จะเล่นใหญ่ไปเลยหรือบางคนก็จะเล่นแข็งไปเลยมันก็เลยทำให้รับส่งกันไม่ค่อย smooth มากนักเท่าไหร่นะฮะแต่ครับแต่สิ่งที่ผมเห็นจากหนังเรื่องนี้จริงๆเลยนะฮะนั่นก็คือ sense การเล่าเรื่องของความสยองขวัญของผู้กำกับคุณเกรียงไกร มนต์วิจิตรเนี่ยแหละฮะผมบอกเลยว่านี่คือคนที่มี sense ด้านการเล่าเรื่องการสยองขวัญที่ดีมากๆและผมโคตรชอบเลยอะไรใน part ความสยองขวัญใน part การหลอกผีในเรื่องนี้ ผมชอบทุกฉากถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าผมชอบทุกฉากจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆที่ทำให้อะไรแบบนี้เกิดขึ้นในหนังไทยที่เราได้เห็นอะไรแบบนี้ในหนังไทยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆครับแล้วเราไปขยายความกันนะมาถึง part ที่เราจะเล่าเรื่องกันจริงๆว่า part ความสยองขวัญน่ะ มันดีมากๆสำหรับเรื่องนี้ถ้าตัดเอาเฉพาะ part ด้านงานสยองขวัญนะฉากหลอกผีต่างๆในเรื่องนี้หรือรวมไปถึงฉากไคลแม็กซ์ด้วย ผมให้เป็น the best ของหนังไทยในปีนี้นะถ้าเทียบกับหนังไทยด้วยกันอย่าว่าแต่เทียบกับหนังไทยด้วยกันเลยผมว่ามันดีเทียบเท่ากับหนังผีทางฝั่งยุโรปบางเรื่องหรือมากกว่าซัดด้วยซ้ำครับมันมีอยู่ sequence หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือมันจะมีฉากที่ คุณทับทิมนะครับที่เล่นเป็นในบทเป็นจอยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ ได้ยินเสียงลูกสาวลงไปยังห้องใต้ดินเอาจริงๆถ้าพูดถึงห้องใต้ดินอ่ะผมชอบตั้งแต่การ set up เลือก location ตัวบ้านแหละผมรู้สึกว่ามันมีความสยองขวัญแบบยุโรปอยู่มันมีความแบบอินเตอร์หน่อยๆการตั้งแต่การเลือกบ้านการ set up ให้บ้านมีห้องใต้บันไดอะไรประมาณนี้ ผมรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นมันมีกลิ่นของอะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างจากหนังไทยเรื่องอื่นๆทั่วไปครับอ่ะแล้วเรากลับมาถึงฉากนั้นกันต่ออ่ะทีนี้ครับเขาก็ต้องคุณตัวละครจอยเนี่ยก็ต้องเดินตามลูกลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเจอผีหลอกอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้ถ้าใคร ดูมาแล้วเนี่ย คงจะนึกออกว่ามันเป็นฉากไหนแต่เป็นหนึ่งใน sequence ที่ผมชอบมากๆชอบตั้งแต่ เริ่มต้นจนยันจบเลยอ่ะมันคือกลิ่นอายที่ผมรู้สึกว่า อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพบในหนังไทยนะฮะตั้งแต่ซีนที่ไม่ว่าจะหยิบไฟฉายเดินลงห้องใต้บันไดบ้างอะไรอย่างนี้หรือการวางการ jump scare ที่ค่อนข้างละเมียดละไมค่อนข้างละเอียด ในการวางแล้วก็เล่นกับอารมณ์ได้ดีตรงนี้คือผมชอบมากๆนะยิ่งซีนท้ายๆเนี่ยครับก่อนที่จะไล่ไปยังไคลแม็กซ์หรือไล่ไปตามไคลแม็กซ์แล้วเนี่ยมันแทบจะกลายเป็น Exorcist แล้วว่ามันเหมือนเป็นหนังไล่ผีเรื่องนึงเลยอ่ะ ด้วยความที่ความเชื่อหรือรากของความเชื่อของศาสนาคริสต์กับอิสลามมันอาจจะมีความใกล้เคียงกันเขาก็เลยพูดถึงเรื่องพระเจ้าพูดถึงการเชื่อในพระเจ้าพูดถึงปีศาจอะไรคล้ายๆกันเขาเลยจัดเต็มมาในทำนองนี้แล้วยิ่งมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าแทบ จะตบเข่าฉาดชี้นี่มันโคตรแบบ Exorcist เลยอ่ะมันคือแบบมันคือกลิ่นที่มีความอินเตอร์มากๆไม่เหมือนกับหนังไทยหรือว่าผีไทยทั่วไปอะไรเงี้ยตรงจุดเนี้ยผมก็เลยเข้าใจว่ามันจะมีคนที่ชอบมากๆแบบผมแล้วก็น่าจะมีคนที่ไม่ชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันข้ามคำว่าไสยศาสตร์ที่คนไทยเคยรู้จัก ไปไกลพอสมควรอะไรอย่างนี้ผมก็เข้าใจได้อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าผู้กำกับแกใจเด็ดเลยนะฮะก็คือว่า หนังทำนองเนี้ยครับถ้าเป็นหนังปราบผีหนังเกี่ยวกับพิธีกรรมไล่ผีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น Conjuring หรือหนังเรื่องอื่นก็ดีที่เราเคยดูกันของทางฝั่งยุโรปนะฮะ ส่วนมากตัวละครหลักที่เป็นครอบครัวเนี่ยก็จะมีพ่อแม่ลูกชายลูกสาวอะไรก็ว่ากันไปส่วนมากมักจะจบแบบ happy ending ครับมักจะจบแบบ happy ending แล้วไม่มีใครเป็นอะไรเท่าไหร่ทุกคนครอบครัวสุขสันต์อะไรอย่างนี้แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะผมช็อกพอสมควรครับที่แกกล้าที่จะ ให้ตัวละครหนึ่งในครอบครัวเสียชีวิตตั้งแต่กลางเรื่องเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าของแขกเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอ้โหเป็นเพลย์ที่ผมรู้สึกว่าเอาผมอยู่เหมือนกันครับเพราะผมก็ไม่คิดว่าแกจะมาขนาดนี้เหมือนกันน่ะเอาจริงๆตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องที่ก็ให้มีการควักลูกตากันต้อนรับ เข้าเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคำเตือนของแกก็ได้ที่ว่าแบบว่า ว่าเขาจะไม่ใจดีกับคนดูมากนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยในแง่มุมของศาสนาหรือแก่นของมันนะครับที่พยายามที่จะนำเสนอในเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ดูยัดเยียดอะไรเลยครับถ้าให้พูดในมุมมองของคนนอกนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันมาได้ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะถูกใส่เข้ามาอย่างไม่ได้รู้สึกว่ายัดเยียดมากเกินไปเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราดูหนังปราบผีสักเรื่องที่พูดถึงวาติกันพูดถึงศาสนาคริสต์พูดถึงความเชื่อในพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกขัดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่แรกผมคิดว่ามันอาจจะละเอียดอ่อนไปหรือเปล่าที่จะพูดกันเรื่องศาสนาที่มีความเคร่งครัด สักหน่อยนึงอย่างศาสนามุสลิมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นคนพื้นที่จริงๆมาเล่ามาถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองกลับมองว่ามันออกมาได้ดีเยี่ยมด้วยนะมันออกมาได้ดีเยี่ยมแล้วผมรู้สึกว่ามันอยู่ใน part ที่กลมกล่อมแล้วก็สวยงามในการนำเสนอแง่มุมนี้จริงๆครับสำหรับด้านอื่นๆก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่ามันยังมีแผลอยู่เยอะพอสมควรครับการ setting ที่ดูรู้เลยว่าหลอกๆหรือการ ไม่ค่อยรู้สึกว่า continue กับอารมณ์สักเท่าไหร่เช่น เพิ่งเกิดเรื่องอยู่เมื่อวานแต่ว่าพอตัดไปว่ารุ่งเช้าเงี้ย ผู้คนในบ้านน่ะคนในครอบครัวก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกอะไรเงี้ยก็จะมีซีนหนึ่งที่เจอเรื่องแปลกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเจอมาประมาณ2คืนติดต่อกันแล้วตัวละครหลินที่เป็นน้องคนสุดท้องเนี่ยน้องที่เป็นเด็กเล็กที่สุดของบ้านเนี่ยก็ออกมาพูดว่า คนที่นี่เขาแปลกดีเนาะอะไรประมาณนี้มันก็เลยยังรู้สึกว่ามันไม่ได้โยนอารมณ์หรือว่าโยนความกดดันให้กับตัวละครมากนักเพราะว่าเอาจริงๆมันก็อาจจะ ซีเรียสได้มากกว่านี้ถ้าลำดับเรื่องราวได้ค่อนข้างที่จะ smooth กว่านี้อะไรอย่างนี้ตรงนี้มันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากนักเท่าไหร่ฮะทางด้าน เรื่องของปมต่างๆในเรื่องที่ถูกพยายามที่จะถูกวางเพื่อที่จะมาหลอกเซอร์ไพรส์อะไรหักมุมอะไรทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันบังเอิญง่ายเกินไปซะหน่อย ที่มันบังเอิญง่ายเกินไปที่ความลับที่เก็บงำมาตลอดกี่ปีไม่รู้10-20 ปีไปวางอยู่บนโต๊ะง่ายๆไปซ่อนอยู่ในเกะง่ายๆซะอย่างนั้นคือสร้างเหตุการณ์บังเอิญให้มันรู้สึกว่าไปเจอโดยบังเอิญมันยังดีกว่านี้อะฮะไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องปรับกันไปที่ต้องเข้าใจกันไปฮะคือแล้วยิ่งพอตอนจบอะครับคือไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมชอบมากเลยฉากไคลแม็กซ์อะผมชอบมากแล้วก็ตั้งแต่ในป่าฉากตั้งแต่ในป่ามันควรจะเป็นไคลแม็กซ์ที่พุ่งพากราฟพุ่งขึ้นสูงละสำหรับผมกราฟมันขึ้นสูงไปแล้วอะครับแล้วก็ drop แล้วก็ไปลากไปไคลแม็กซ์อีกเป็นไคลแม็กซ์ที่2อีกมันก็เลยรู้สึกว่าอ้าวจะจบยังจะจบยังอะไรประมาณนี้แล้วพอจบจริงๆอ่ะมันไม่ มันไม่ได้ smooth ลงอย่างเงี้ยครับมันเป็นการจบแบบว่าขึ้นจุดสูงสุดแล้วไม่รู้จะหาทางลงยังไงก็เลยกระโดดลงฟุบ มันเลยทำให้รู้สึกว่าอ้าว จบแล้วเหรอ จบง่ายๆแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นการจบแบบว่า เพื่อให้คิดต่อสักเท่าไหร่มันเหมือนคนพูดไม่จบประโยคมากกว่ามันก็เลยทำให้เหมือนเป็นการทิ้งคนดูให้ค่อนข้างเคว้งพอสมควรในตอนจบตรงนี้ผมก็เลยเสียดายที่กราฟที่มันมาดีๆช่วงหลังเนี่ยมันดันไปสะดุดนิดเดียวตอนจบเท่านั้นนะส่วนในเรื่องการแสดงครับที่ผมชอบเป็นพิเศษนะฮะนั่นก็คือน้องปิ่นนะครับที่รับบท เป็นหลินที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวเป็นเดอะแบกของเกือบของทั้งเรื่องเลย ผมกลับชอบการแสดงของน้องตอนเล่นเป็นผีซะมากกว่าตรงนี้ดีกว่าผมชอบตรงนี้ว่าน้องเขาเล่นดีแล้วก็จะมีซีนหนึ่งที่จำได้ว่าโดนผีเข้าไปแล้วอ่ะแล้ววิ่งหนีเข้าป่าแล้วท่าวิ่งอ่ะครับก็จะตัวแข็งแข็งแขนแข็งแข็งคอนิดๆอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งแขนตรงๆจุบๆๆๆเข้าป่าไปเฮ้ยมันน่ากลัวมันน่ากลัวมัน แบบเฮ้ยจำซีนนี้ได้เลยอ่ะแบบ จำได้แม่นแบบออกมาจากโรงแล้วยังชอบอยู่เลยซีนนี้ก็ถือว่าดีครับตรงนี้ผมว่างานเนี้ยครับมันเหมือนเป็นผลงานปล่อยของของพี่เกรียงไกรแกเหมือนกันนะผมว่า คืออย่างที่บอกไปเขามีเซนส์ด้านงานสยองขวัญที่ดีมากๆแล้วก็ผมชอบตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องแล้วอ่ะมันมีกลิ่นของความอินเตอร์อยู่ในนั้นนะครับ มันมีกลิ่นความอินเตอร์อยู่ในนั้นผมชอบนะผมชอบฉากเปิดเรื่องผมชอบ part ผีทุกฉากที่ใส่มาในหนังเรื่องนี้จริงๆครับก็น่าสนใจครับว่าถ้าสมมติว่าแกได้ไปกำกับหนังที่ใหญ่กว่านี้มีทุนหนามากกว่านี้เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้ที่มันดีกว่านี้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญอยู่แล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ควรค่าแก่การดูครับเพราะว่าผมเห็นความละเอียดในซีนในการดีไซน์ซีนสยองขวัญแล้วก็ เห็นความตั้งใจทำของทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วหรือว่าอยากจะลองไปสัมผัสดูนะครับว่าประตูบานใหม่เนี่ยที่จะพาเราก้าวไปสู่เรื่องราวลี้ลับที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์กันเยอะๆนะฮะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเชียร์จริงๆนะให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กันเอาละครับสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วคิดเห็นอะไรยังไงผมตกหล่นตรงไหนนะครับสามารถมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับของแขกผมให้6เต็ม10ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญหนัง horror นะครับอยากให้คุณเข้ามาพบเจอกันในช่องทางนี้นะครับกด Subscribe กดแชร์กดไลค์นะครับถ้าคุณชอบครับแล้วเรื่องต่อไปเรามาเจอกันครับ